สวัสดีครับนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว หลับตาแล้วหลับตาแล้ว ง่วงครับง่วงแบบนี้ง่วง ง่วงสุดๆได้เวลานอนละสิบโมงแล้วสิบโมงเช้า บรรยากาศดีๆ เมื่อกี้ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่ ตอนนี้หลับแล้ว หลับแล้วจ้าดูสภาพ เด็กน้อยนอนหลับ นอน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  อืม อ่ะ อ่ะอ่ะ เล่นเล่น นอนหลับนอนหลับครับนอนหลับนอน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  นอนนอนนอน เออนอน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  อืมหลับแล้วครับหลับแล้ว ลูบแก้มมันต้องลูบแก้มเบาๆถ้าเอามือไปใส่ปากนี่จะไม่นอนจะดูดมือ จะดูดมือก็จะไม่นอนนั่นเนาะก็จะเล่น ถ้าแบบนี้ พอเขาหลับแล้วก็ไปได้ จะดูดถ้าเอามือใส่ในปากนี่ หลับแล้วพอเราจะมือออกก็ตื่น มานะครับใครสนใจที่อยากจะมากล่อมฝนรินนอนนะครับมาได้ครับได้คุยได้ มาเล่นมาคุยมาทักทายเด็กน้อย เราก็ต้องหาที่นะจับตรงไหนเขาจะหลับเขาจะนอนเขาจะนิ่งเขาจะชอบตรงไหน เขาชอบให้จับหูจับหางจับคอ จับคางจับปากนั่นจับงวง จับงวงน้อย งวงน้อย จะกำมือจะกำมือเอาไปใส่ปากครับเนี่ยนะเห็นไหมครับ เราจะเอ๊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 ะเห็นบ่เห็นเห็นฟันไหมฟันไหมครับมีฟันไหมเห็นไหมฟันเห็นฟันไหม เห็นฟันไหมเอาด้วยด้วยเห็นว่าฟันอยู่ใส่ป่ะ ฟันใส่ป่ะโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย นอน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  อืม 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 สบายก็สบาย นอนสบายแล้วนะครับ นอนสบายแล้ว หลับแล้ว แล้ว หลับแล้วจ้า หลับแล้วจ้า น่ารักนะคะ น่ารักไหมอืม อ้วนนะอ้วนอ้วนสมบูรณ์แข็งแรง หลับแล้วครับ เอาละครับเราก็ ขอบคุณทุกการรับชมเช่นเคยครับก็บรรยากาศฝนรินนอนนะมาฝาก วันฝนตก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ก็ขอให้รับชมคลิปด้วยความสนุก ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปครับขอบคุณ เจอกัน